สวัสดีครับ สวัสดีครับนะสวัสดียามเช้าวันนี้นะครับพี่นะครับ วันนี้นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับเป็นงานเลี่ยมกรอบนะครับ ส่วนวันนี้ครับมีงานแบบไม่ได้เลี่ยมกรอบมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องนะครับนะมารับชมกันพร้อมๆกันครับสัปนี้ก็มีมากมายเกือบ 40 รายการกันเลยทีเดียวพี่นะครับ ลองเลือกองค์ที่ชอบนะ ลองเลือกองค์ที่ถูกใจดูนะครับนะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่ 1 กันเลยครับพี่ๆนะฮะ รายการที่ 1 ครับ รายการนี้นะครับนะขอนำเสนอเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาครับ เลข code number 65นะครับ เลข code number 65นะครับรายการที่ 1 นะครับนะนี่ฮะลองเลือกดูพี่นะรุ่นหนุนทรัพย์หลวงปู่บุญมาครับนะเพิ่งพุทธาภิเษกเมื่อ 3 วันก่อนนี้เองฮะลองเลือกชมดูนะชอบถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับ ราคาจองวัดจะอยู่ที่ 279 บาทนะฮะ279 บาทนะครับ วันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับแต่ตามละรายการนะครับนะทางวัดลุ้นจำหน่าย 279 บาทนะครับ ตอนเปิดจองนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไปประมาณ 35 นะฮะ35 300 ได้พี่นะ แต่ละ ช่องนะครับ ส่วนนี้น้องก็มาแบ่งปันตามรายการพี่นะ ถูกใจเนื้อไหนก็ลองเลือกชมดูนะครับนะราคาตามเนื้อเลยนะครับนะองค์นี้นะครับแบ่งปันที่ 300 บาทครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ ลงยาชมพูนะครับ รายการที่ 1 นะครับ ต่อมาฮะรายการที่ 2 ครับ รายการที่2นะครับนะจะเป็นมาเป็นเนื้อใกล้เคียงเลยพี่นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงิน ลงยาชมพูนะฮะขวัญใจนะครับนี่เอาไปให้ลูกให้หลานได้พี่นะสีชมพูที่สวยนะของบูชาได้นะครับนะของหลวงปู่บุญมานะครับนี่ ครับเลข code number 56นะครับรายการที่2นะครับองค์ละ300 บาทนะครับ ส่วนใครจะรับองค์ที่ 1 องค์ที่2นะครับผมแบ่งปันพิเศษให้เลยนะครับ ผมให้คู่นี้ 500 บาทนะครับ ถ้าใครจะรับเป็นคู่นะครับ เพราะรายการนี้เป็นรายการกระไหลเงินกระไหลทองเหมือนกันเลยนะครับนะลงยาชมพูเหมือนกันพี่นะถ้ายกคู่ไปเลยเพียงแค่500 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่ 3 ครับ รายการที่ 3 นะครับมาเป็น เนื้อสามกษัตริย์ครับ นี่ฮะรายการที่ 3 มาเป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับนี่ฮะสวยๆนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เลข code number เลข 8 ตัวเดียวหลักเดียวครับนะเลข 8 เลขรวยพี่นะครับ รายการนี้แบ่งปันที่ 300 บาทเท่านั้นพี่นะฮะนี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันที่ 300 บาทเท่านั้นพี่นะมีรอยขีดนิดนึงนะครับ ปกติเลข8ถึง4 500แล้วพี่นะครับมีรอยขีดนิดนึงนะครับ รายการนี้แบ่ง 300 บาทพี่เลข 8 เลขรวยครับนะรายการที่ 3 ต่อมาครับรายการที่ 4 รายการที่ 4 นะฮะน้องขอแบ่งปันนะครับ เป็นเนื้อลงยาธงชาติครับ เนื้อลงยาธงชาตินะครับ รายการนี้นะครับนะรายการที่ 4นะครับนะเนื้อทองแดงซาตินลงยาธงชาตินะครับ นี่ฮะสวยๆเลยครับ นี่ฮะ เลข code number หมายเลข 22 ครับนะด้านหลังนี่ยังสวยพี่พญานาคนะครับ รายการนี้เลข code number 22 ครับแบ่งปันที่ 250 บาทนะครับ รายการที่ 4 น้องแบ่งปันที่ 250 บาทเท่านั้นนะครับนะ ต่อมารายการที่5ครับรายการที่5จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะซาตินนี่เลข code number 92ลงยาธงชาติเหมือนกันพี่ นะครับลงยาธงชาติเหมือนกันพี่นะเซ็ตคู่เลยนะฮะ นี่ฮะโอ้โหสวยๆครับนะรายการนี้ก็250บาทครับ250บาทนะครับรายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6ครับนะเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาธงชาติโอ้โหมาคู่เลยครับนะรายการที่4 5 6นี่ครับ นี่นะพี่นะ นะฮะ เนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาติก็250บาทนะครับแต่ถ้าพี่ๆยกคู่นะครับนะผมขอวันนี้ผมลดไปให้อีก100เลยนะครับวันนี้ถ้าใครยกคู่นะครับนะผมขอที่650บาทพอนะฮะขอ650บาทพอนะครับนะ นี่ฮะย้ำว่าราคาจองวัด270กว่าบาทนะครับนะ นี่ครับนี่ยกคู่ไปเลยพี่นะยก3องค์ไปเลยผมขอ650ผมปิดให้เลยครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่รายการที่4 5 6นะโอ้โหมาเป็นเซตเลยนะครับมาเป็นเซตเลยนะครับต่อมาเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาไล่สีครับนะเลข code number 100นะครับเลข code number 100นะครับเนื้ออัลปาก้า นี่ฮะสวยๆเลยพี่ลงยาราชาวดีได้สีดำแดงเหลืองส้มเหลืองนะฮะเลข code number 100ครับรายการนี้เนื้ออัลปาก้านะครับขอแบ่งที่280บาทนะครับ รายการที่7ขอแบ่งที่280บาทนะครับนี่ฮะสวยๆครับ ต่อมาครับรายการที่9นะฮะ นี่พี่นะใช่ไหม5 6 7 8อ๋อรายการที่8ครับรายการที่8นะครับเป็นเนื้อนี่ฮะเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ รายการที่8เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินครับสวยๆเลยพี่นะฮะ นี่ฮะเนื้ออัลปาก้าซาตินรายการนี้ขอที่280บาทนะครับนะขอที่280บาทนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับรายการที่9เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับ นี่ลงยาแดงครับรายการนี้เลข code number 94รายการนี้แบ่งปันที่250บาทนะครับ รายการที่9แบ่งปันที่250บาทนะครับนี่ดูฮะสวยๆพี่ นี่ฮะ นี่ฮะ250บาทกับ200อันนี้280นี่250ถ้ายกคู่500บาทได้พี่นะเป็นรายการซาตินแต่แค่คนละเนื้อครับนะเอาไปจับคู่ได้เลยนะครับรายการที่8 9สวยๆเลยพี่นะเป็นเนื้อเอาก้าซาตินกับทองแดงนะครับ ต่อมาครับนะเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับมาเป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาแดงครับ เนื้อกระไหลเงินลงยาแดงหน้าหลังครับโอ้โหเลข code number 92ครับ รายการนี้นะครับนะเนื้อกระไหลเงินลงยาแดงหน้าหลังเลยรายการนี้ขอที่นะครับขอที่350บาทนะครับ รายการนี้ขอที่350บาทนะครับนะลงยาหน้าหลังเลยนะครับรายการนี้นะครับรายการที่10นะครับนะ350บาท ต่อมาครับรายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาแดงนี่ลงยาหน้าหลังเหมือนกันพี่เลข code number 50นะครับรายการนี้รายการที่10กับ11นะครับ นี่ฮะพี่ดูหน้าหลังครับนี่ โอ้โหพี่ดูความสวยนะครับนะน้องให้ดูความสวยกันแบบช้าๆชัดๆกันเลยนะครับรายการที่10กับ11นะครับนะองค์ละ350บาทนะพี่ยกคู่ผมคิดเพียงแค่600ครับนะลองเลือกดูนะถูกใจองค์ไหนจับคู่องค์ไหนพี่คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะรายการถัดไปนะครับ รายการที่12รายการที่12ครับมาเป็นลงยาขาวนะฮะรายการที่12มาเป็นลงยาขาวพี่เลข code number หมายเลข22เลขเบิ้ลครับ รายการที่12นะครับรายการนี้แบ่งปันที่220บาท รายการนี้แบ่งปันที่220บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ฮะรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13ครับรายการนี้เลข code number 74เป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากชุบทองครับนะหน้ากากชุบน้ำทองนะครับรายการที่13นะฮะรายการนี้ก็220บาทครับนะรายการนี้ก็220บาทนะครับนะรายการ23นะครับ ต่อมาฮะรายการที่24ครับ นี่ฮะรายการที่24นะครับรายการนี้เป็นเนื้อสตะครับ รายการนี้เป็นเนื้อสตะนะครับรายการที่14นะครับ เป็นไง10 11 12 13นะ14นะเป็นเนื้อสัตตะนะครับ นะลงยาน้ำเงินพี่รายการนี้นะครับนะ นี่ฮะลองเลือกชมดูพี่นะครับ นี่ฮะ นะฮะสวยๆนะครับรายการนี้นะครับนะ250บาทนะครับ250บาทนะครับ ต่อมารายการที่15ครับนะฮะรายการที่15ก็เป็นลงยาแดงนะครับเลข code number 84เลข code number 46พี่นะเลข code number 46นะครับ เนื้อสัตตะนะครับ นี่ฮะสวยๆพี่นะรายการนี้ก็250บาทเหมือนกันฮะ นะรายการที่15ก็250บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่16ครับรายการที่16ก็เป็นสตะเหมือนกันครับเลข code number หมายเลข44ครับรายการที่16นะครับเลข code number หมายเลข14นะครับเนี่ยฮะ รายการนี้ก็250บาทนะครับ250บาทนะครับนี่ลองเลือกชมดูนะพี่นะรายการที่14 15 16นะครับมี3สีรายการนี้เป็นเนื้อสัตตะนะครับ องค์ละ250บาทแต่ถ้าพี่ยก3องค์ผมคิดเพียงแค่ นะฮะพี่เพียงแค่650นะครับ650พี่รับไปเลย3องค์นะครับโอ้โหทุ่มๆไหมพี่นะครับรายการที่14 15 16นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่17ครับรายการที่17นะครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับรายการนี้จะลงยาแดงนะลงยาจีวรเลขคนเบอร์36รวมกันที่9รายการนี้แบ่งปันที่220บาทครับ รายการนี้แบ่งปันที่220บาทนะครับรายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการที่18นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนนะครับ รายการที่8เป็นเนื้อมหาชนวนต่อหูต่อโคดหัวเสือหน้ากากชุบน้ำทองครับนี่ รายการนี้ได้โค้ดเบอร์15นะครับรายการนี้แบ่งปันที่220บาทครับ รายการนี้แบ่งปันที่220บาทนะครับรายการที่18นะครับ ต่อมาครับรายการที่19นะครับรายการที่19นะครับมาเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาธงชาติครับรายการนี้เลข code number 29นะฮะรายการนี้เลข code number 29นะครับรายการที่19ครับแบ่งปันที่300 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่20ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะฮะเลข code number 53นะฮะรวมกันได้8เลขรวยพี่นะรายการที่20นะครับ รายการนี้300 บาทนะถ้าใครรับรายการที่19กับ20นะองค์ละ300 บาทถูกไหมพี่วันนี้จับคู่ให้ผมขอ550 บาทผมขอ550 บาทพี่เอาคู่นี้ไปเลยครับรายการที่19กับ20นะครับสวยๆ ต่อมาครับรายการที่21นะครับรายการ21เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากชุบน้ำทองพี่เลข code number 71รวมมันได้8ครับ นี่ฮะรายการนี้ครับรายการ21นะครับแบ่งปันที่220 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่22ครับ รายการ22ครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาเสือโคร่งนะครับเลข code number 64ครับนี่ ลงยาพิวๆนะคุยพื้นด้วยนะครับรายการนี้ขอที่250 บาทพอพี่ นะขอที่250 บาทพอพี่รายการที่22นะครับ ต่อมาครับรายการ23ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณเลข code number 29ลงยาส้มนะฮะรายการนี้ขอที่220 บาทครับ รายการ23ขอที่220 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่24สักครู่นะครับนะ รายการที่24นะครับขออนุญาตนะฮะตัดสักครู่นะครับ รายการนี้นะครับเป็น black rhodium ลายเงินนะฮะเลข code number 22ครับนี่ฮะ black rhodium ลายเงินครับเลข code number 22รายการนี้แบ่งปันที่300 บาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่300 บาทนะครับรายการที่24นะฮะ ต่อมาครับรายการที่25ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาเขียวเหนียวซับครับเลข code number 56นะครับรายการนี้แบ่งปันที่350 บาทนะครับนะรายการที่นะฮะ25นะครับต่อมาครับรายการ26ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาเขียวเหนียวซับเลข code number 15นะรายการนี้ครับรายการที่25กับ26นะครับนะคู่ละ300องค์ละ350 บาทนะครับใครรับคู่วันนี้ผมคิดให้600พี่ นะครับนะคิดให้600 บาทนะครับรายการที่25กับ26นะครับนะสวยๆเลยพี่ ต่อมาการ27ครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับต่อโค้ดหัวเสือรอบนะครับนะหน้ากาก paint เสมือนจริงครับได้ code number หมายเลข23ครับรายการนี้แบ่งปันที่350 บาทพี่รายการนี้แบ่งปันที่350 บาทนะครับนะแค่ค่า paint ก็เกินแล้วราคาแล้วพี่นะครับรายการ27นะครับ ต่อมาครับรายการที่28นะครับ รายการที่8ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะครับนี่ฮะคมๆเลยนะรายการนี้เนื้อกระไหลเงินต่อ9รอบพ่นสายครับเลข code number 39ครับรายการนี้แบ่งปันที่350 บาทเอ้ย250 บาทครับ นะฮะ250 บาทนะครับนะรายการที่28นะครับ ต่อมาครับรายการที่29ครับนะรายการที่29นะครับมาเป็น เนื้ออัปปาก้านะครับมาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ ลงยา น้ำเงินไอ้ลงยาฟ้าโอ้โหองค์นี้สวยจริงนะครับเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาฟ้าองค์นี้สวยเลยนะครับนะพี่ๆนะนี่ฮะเลข code number 74นะครับเลข code number 74ครับรายการนี้แบ่งปันที่280 บาทครับรายการนี้แบ่งปันที่280 บาทนะครับนะรายการที่29นะครับ ต่อมาฮะรายการที่30ครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าเหมือนกันพี่นะลงยาเขียวเหนียวซับครับเลข code number หมายเลข51นะครับเลข code number หมายเลข51ครับรายการนี้จะลงยาหลังด้วยนะฮะ นี่ฮะรายการนี้ลงยาหลังด้วยรายการนี้ขอที่300นะครับนะขอที่300 บาทนะครับรายการที่30นะครับ ต่อมาครับรายการที่31รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งนะฮะลงยาส้มลงยาจีวรเลข code number 79ด้านหลังลุงลุงสวยๆเลยครับด้านรายการนี้รายการที่31นะครับแบ่งปันที่220 บาทนะครับนะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่32นะครับรายการที่32รายการนี้เป็นเนื้อไทเทเนียมนะครับชุบไทเทเนียมเลข code number 42นะครับรายการนี้ paint เสมือนจริงหลวงปู่นะครับรายการนี้แบ่งปันที่350 บาทครับรายการนี้เลยแบ่งปันที่350 บาทนะครับรายการที่32นะครับ ต่อมาครับรายการที่34ครับ 33ครับ33รายการที่33ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับลงยาราชาวดีไล่สีเลข code number หมายเลข85ครับเลข code number หมายเลข85ครับรายการนี้แบ่งปันที่300 บาทนะครับหรือท่านใดจะเอาจับคู่องไหนนะพี่ทักมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวพิเศษให้นะครับนะสำหรับวันนี้รายการนี้รายการที่33นะฮะ ต่อมาครับรายการที่34ครับ รายการที่34รายการนี้เป็น 4K หรือเปล่าพี่นะแบ็คทอง <laughs> แบ็คทองหน้าอ๋อรายการนี้ 3K นะพี่นะโทษทีรายการนี้เลข code number 32รายการนี้แบ็คโรเดียม 3K ครับรายการนี้แบ่งปันที่350 บาทพี่รายการนี้แบ่งปันที่350 บาทนะครับรายการที่34นะครับ ต่อมารายการที่35ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับลงยาส้มลงยาจีวรพี่เลข code number หมายเลข16รวมมันได้7ครับรายการนี้นะครับนะขอแบ่งปันพี่น้องนะครับที่220 บาทนะครับรายการที่35ครับ ต่อมาครับรายการที่36ครับรายการที่36เป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันพี่นะลงยาแดงลงยาจีวรเลข code number หมายเลข12นะครับเลข code number หมายเลข12นะครับรายการนี้รายการที่36นะครับนะแบ่งปันที่220 บาทครับ ต่อมาครับรายการที่37ครับรายการที่37นะครับรายการนี้ต่อโค้ดนาชาลิติเลข code number 44ครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาจีวรรายการนี้แบ่งปันที่250บาทครับเอียงข้างสวยๆคมๆเลยพี่เลื่อมๆเลยนะครับนะรายการนี้นะพี่นะสวยๆเลยครับรายการนี้รายการที่37นะครับ ต่อมารายการที่38ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองพ่นสายลงยาน้ำเงินลงยาหน้าหลังพิเศษครับเลข code number หมายเลข82ครับรายการนี้แบ่งปันที่350บาทครับรายการนี้แบ่งปันที่350บาทครับลงยาหน้าหลังพิเศษเลยครับนี่ฮะรายการนี้น่าสวยเลยพี่รายการที่38ครับ ต่อมาครับรายการที่39ครับรายการที่39รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวไฟครับเลข code number นะเลข code number หมายเลข83ครับเลข code number หมายเลข83นะครับนะรายการนี้รายการที่39นะครับนะ220บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่40ครับ รายการที่40รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณผิวออกส้มๆเหมือนกันพี่นะรายการนี้ลงยาส้มพี่เลข code number 46เลข code number 46นะครับรายการที่นะพี่รายการที่40นะครับนะ220บาทนะครับต่อมาครับรายการที่41ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเลยพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่เลข code number 98ครับเลข code number 98ครับนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่220บาทครับรายการนี้แบ่งปันที่220บาทครับรายการที่41นะครับ ต่อมาครับรายการที่42ครับ รายการที่42รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนเหมือนกันพี่ลงยาแดงพี่เลข code number 54ครับรายการนี้ลงยาแดงแรงฤทธิ์เลข code number 54ครับรายการนี้นะครับนะรายการที่43นะครับแบ่งปันพี่น้องที่41และ42นะครับ42 42นะครับรายการนี้เป็นไงพี่นะแป๊บนะครับ42รายการนี้แบ่งปันที่220บาทนะครับต่อมาครับรายการที่43ครับ รายการที่43ครับเป็นเนื้อมหาชนวนเหมือนกันพี่นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนเหมือนกันนะครับรายการที่43ครับนะลงยาส้มเหมือนกันพี่เลข code number 27รวมกันได้9ครับรายการนี้ก็220บาทนะครับนะรายการที่10 12 13นะครับ นี่ฮะ42 43ต่อมาครับรายการที่44รายการที่44ครับเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับลงยาจีวรครับเลข code number 65นะฮะต่อโค้ดนะฮะนัชชาลิตินะครับรายการนี้นะครับรายการที่13นะครับแบ่งปันพี่น้องที่250บาทนะครับ250บาทครับต่อมาครับรายการท้ายครับรายการที่44ฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับเลข code number 89ลงยาฟ้าครับรายการนี้รายการสุดท้ายครับนะแบ่งปันพี่น้องที่250บาทนะครับ250บาทนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมด44 45รายการนะพี่ลองเลือกชมดูนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ